OPPO K7 5G มือถือ 5G รุ่นกลาง ใช้จอ AMOLED RAM 8 มีชาร์จไว 30 วัตต์ เริ่มต้น 8,900 บาท สมาร์ทโฟน 5G ระดับกลางก็มีการเปิดตัวออกมาเรื่อยๆ นะครับ ล่าสุด OPPO ประเทศจีนก็มีการเปิดตัว OPPO K7 5G อย่างเป็นทางการ เป็นรุ่นต่อยอดจาก OPPO K5 ที่มีการเปิดตัวปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ 5G แล้วก็มีระบบ Fast Charge ตัวกล้องหลังให้มา 48 ล้านพิกเซล และก็กล้องหน้าให้มามากถึง 32 ล้านพิกเซล ซึ่งราคาเปิดตัวไว้ที่ 1,999 หยวน ตีเป็นเงินไทยประมาณ 8,900 บาท สำหรับสเปค OPPO K7 5G ตัวนี้ใช้หน้าจอ AMOLED 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นหน้าจออัตราส่วน 20:9 ตัวชิปเซ็ตใช้ Snapdragon 765G RAM 8 GB เป็นแบบ LPDDR4X ROM 128 และ 256 เป็นแบบ UFS 2.1 เพิ่ม microSD Card ได้ แบตเตอรี่ให้มา 4,025 มิลลิแอมป์แล้วก็มี Fast Charge 30 วัตต์ มาพร้อมพอร์ต USB Type-C มีช่องแจ็ค 3.5 มิล แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้จอ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 4 ตัว ตัวหลัก 48 ล้าน ตัวที่ 2 Ultra Wide 8 ล้าน ตัวที่ 3 เลนส์ Macro 2 ล้าน และตัวสุดท้ายเลนส์ Depth 2 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องรองรับ 5G SA และก็ NSA รองรับการใช้งาน 2 ซิมการ์ด บลูทูธเวอร์ชัน5 มี NFC และมาพร้อม Android เวอร์ชัน10 ก็จะมีให้เลือก 5 สีนะครับ สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว สีแดง แล้วก็สีเหลืองสำหรับราคาขายจะมีให้เลือก 2 รุ่น RAM 8 ROM 128 ราคาประมาณ 8,900 บาท RAM 8 ROM 256 ราคาประมาณ 1,200 บาท จะเริ่มวางขายอย่างเป็นทางการในจีนวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ต้องหิ้วมาจากจีนเท่านั้นนะครับ ราคาถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ ได้มือถือ 5G สเปคดีๆ ราคาไม่ถึงหมื่น และชิปเซ็ตก็แรงด้วย